สวัสดีค่ะ ก็ไซมีเงินอยู่ทั้งหมด 400,000นะคะ มันก็จะรวมการ์ด S ได้ 2 คู่ ลองมารวมกันขำๆดูดีกว่าว่า เฮ้ย เราจะได้การ์ด S อะไรบ้าง เอาใครกับใครดีอะ เอาเป็ดกับปังปอนแล้วกัน 1 2 โอ้โห มหาเทพโคนี่ อีกทีแล้วกันนะ ที่รวมคือเพราะอะไรรู้ป่ะ แบบอยากรวมแล้วให้มันแบบหมดไปสักหน่อย แต่ก็รู้สึกเสียดายเหมือนกันนะ กว่าจะอัพได้ขนาดนี้ก็ช่างมัน ไดอาน่า อาน่า 1 2 ยุนอา ยุนอา ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำ โรซ่าอะไรล่ะ ไม่ได้อยากให้ซอสมะเขือเทศ โอเค ค่ะ งั้น คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ ทำเล่นๆ ไม่มีอะไร แล้วก็เนี่ยยังเหลือ A บวกเนี่ยที่มีแบบเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วแต่ว่ามี A อยู่แค่2อันนะคะ เนี่ย คือมันการ์ดมันเต็มอ่ะ มันก็เลยต้องแบบเอาไปตีให้มันได้อย่างเงี้ย แล้วก็รอตีแบบให้มัน เผื่อมันมีอีเวนต์จี้มาใช่ป่ะคะ ใส่ก็จะบวก S ไว้แบบ ไปเลเวล 24 อย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาให้ดูนะ มีตัวไหนบ้างวะที่บวกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย เนี่ย จะบวกค้างไว้อย่างเงี้ย แล้วก็บวกที่เกือบเกือบเต็มอย่างเงี้ย เห็นปะคะ คือกะว่าพอเวลามันมาแบบ อีเวนต์การ์ดมันมาใกล้ๆ ก็จะค่อย พอไม่ใช่ อีเวนต์การ์ดดิ อีเวนต์จี้มันมาที่แบบพอได้จี้ S จะได้นู่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยไปอัพให้มันได้เต็มอะค่ะ ช่วงนั้น โอเค งั้นไปก่อน สวัสดีค่ะ รวม2อันไม่ได้เลย เหลืออยู่ 8,000 เงิบ